เขาเสมอปะเขาแหวว่าไม่น่าใช่เสมอนะนเพราะว่าตัวเขาไม่สีฟ้าพี่น,นั้นได้เ <c oughs> ดลวลานหนูเฉยดฉาแล้ววะพี่เอาพี่เมย์ข้ากูขอละได้เวลาหนูเฉยดฉาแล้ววะกูบอกว่าซื้อปืนใหญ่อันนึงได้พี่อ่ะลูกซองหนึ่งอันโอ้มาไอสัตว์มา หน่อยไอ้น้องทีมผมเล็งเป็ดครับโอ้ครับหลังเข้าหลัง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 โอ้หลังหลังยังเลือหลังหลังเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยเข้าเอาหน่อยไอ้เฮียไอ้คิวก่อนด้วยได้คิวก่อนด้วยได้คิวก่อนด้วยโอเคหนูชุบหน่อยกูทำกูตกใจหมดชุบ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 ระวังหลังระวังเมื่อกี้เมื่อกี้ทำอะไรหลังเข้าไอ้เหี้ยหลังเข้า ดสิปล่อย pegar, น้องไปก่อนปล่อยน้องไปก่อนปล่อยน้องไปก่อนเมียนตีนะวิ่งถ mmm ึงป่าววะเมีต yeah, ีเลยก็ได้แล้วแต่โอ้ยยิงโอ้ยิงมันจะยิงอยู่มันจะพังโอ้ไม่กอดโอ้ไม่กอดโต้แม่งเดินบรรจุได้พอดีเลยไอ้ปล่อยติีท้อตัวเองด้วยโอ้ my god

ล่ยิงไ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 ล่ยิงวิ่งไปยิงยิงทำให้กูอยากซื้อลูกซองเขาไปใหญ่เลยทำไมหรออยากแหญ่หน้ามันหรออยากแย่หน้ามันพี่ยัดเข้าจมูกมันอะเออมาไม่เอาแล้วแม่งอะไรเล่นอะไรไมีเรื่องมาคุยเข้าเข้าหุงสุกแล้วว่ะค้อนเข้าหุงสุกแล้วเฮ้ยไออีกดอกนึ่งลงไปแล้วอ่ะ เแลีวยนผืน้เข้ามาสีนอใช่ไหมอยู่นี่เ้ยว้าระวังฟุกอ้เหี้ยตกใจตกใจ